คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นข้างบนแล้วนะคะ มีบันไดกว้างขวางมากเลยคุณผู้ชม ไปขึ้นไปกับป้าพรเลย ไปชมข้างบนบ้างนะคะ พาชมข้างล่างแล้วนะคะ ก็ถึงเวลาเยี่ยมชมข้างบนแล้วค่ะ ไปเลย ต้นไม้จริงนะคะคุณผู้ชม ไล่ดูต้นไม้จริงทั้งหมดเลยค่ะคุณผู้ชม โอ้ ว้าว คุณผู้ชม
เอาเค้กไหม
คุณผู้ชม มีห้องแอร์นะคะ อันนี้เป็นโซนห้องแอร์ อันนี้เป็นโซน open air เย็นร่มรื่น ร่มรื่นมากคุณผู้ชม โอ้ นี่ถ่ายให้ดูจากมุมด้านบน
ที่ไหนเขาทำมาแล้วที่
ว้าว
ขายดี เสียโน่นเสียนี่เยอะภาษีค่า
ต้นไม้ก็ต้นไม้จริงนะคะคุณผู้ชม จะพาชมห้องแอร์ข้างในค่ะ
นี่ขนาดไม่ใส่อะไรยังอ้วนเลย
เมนูใช่ไหมพี่ยุทธ เมนู อ๋อ เมนูคุณผู้ชม ด้านหนึ่ง ราคาก็ปกติ ราคาปกติค่ะคุณผู้ชม ราคาไม่ ปกติ ไม่ได้เวอร์มากนะคะคุณผู้ชม อ๋อ เราต้องออเดอร์ที่นี่ เราต้องมาสั่งที่นี่นะคะ แล้วเราก็ออกไปเองนะคะ คุณผู้ชมคะ คนเยอะอยู่นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะแล้วนี่เป็นออดูเอ้ยอ๋อ เมนูผิดเพี้ยนไปใหญ่เลยเจอคฤหาสน์หลังโตหน่อย อันนี้เป็นเมนูของ เครื่องดื่มนะคะคุณผู้ชม ราคา ตามนี้ นี่ นะและอีกด้านหนึ่งนะคะ ไล่ดูเลยนะคะ ก็ราคาก็ปกติแล้วแหละค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะเราก็จดออเดอร์มาแล้วนะคะ เรากำลังจะไปที่ ออเดอร์เฮียที่นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราต้องไปยื่นออเดอร์ก่อนแล้วเราก็ต้อง รับของเอง พี่ไอ้นี่มาด้วย <laughs> พี่เอาตังค์ไว้ก่อน เราออเดอร์ไปแล้วเขาก็จะให้แล้วเราก็จะต้องไปนั่งรอนะคะถึงคิวเราเดี๋ยวก็เราจะรู้เองข้างในค่ะ <laughs> เพราะว่านี้ ใช่
กดเรียกไปนะคะ
ค่ะ เราต้องรอข้างในแล้วแหละ
เนี่ยเหมือนกัน
ค่ะเรียกแล้ว
ไม่ได้สั่ง
ครบหรือยัง
ยังค่ะเยอะหลายอย่างเลยค่ะ ต้องเอาไปอีกไหมคะ
อะไรนะ
ต้องเอาไปอีกไหม
เดี๋ยวมาอีกครับถือไปเลยครับ
พี่โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อันนี้ของเรา
เสร็จทีละอย่างก็เอามารออีกเหมือนกัน
อันนี้ให้ใครให้ผู้ชายกินหรือผู้หญิงแล้ว
มันมีสองชุดใช่ป่ะคะพี่
ไม่อันนี้ชิ้นเดียว
อ๋อเหรออ๋ออันนี้ของเราเนอะ
ไม่ใช่สิพอมาแล้วก็เป็นของเรานั้น
โต๊ะนู้นหรือโต๊ะนี้ โต๊ะนู้นกินไม่เป็น
ก็ได้เราชิมก่อนนะถ้าไม่อร่อยก็ยกให้ อร่อยนี่ก็อร่อย แก้วเท่าไหร่เนี่ย แก้วละ60แก้วละ10 บาทแก้วละ10ค่ะเร็ว สองแก้ว
<laughs>
น้ำผึ้ง อร่อยนะคะ อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
มารับประทานได้ค่ะ
มีทั้งภาพนิ่งมีทั้งวิดีโอเลยนะ
อร่อยมากเลย
อ่ะพี่พรยิ้มเอ้ย
น่าทานค่ะ นะคะนี่อร่อย
ถ่ายให้ทีถ่ายให้ทีถ่ายมาทางนี้ที
อันนี้ค่ะ ทานแล้วค่ะ
ทานเลยค่ะทานเลยพี่ทานเลย
ทานเลยค่ะ
ตักทานเลยค่ะตักทานเลยค่ะ
อันนี้ค่ะ
ราดนมไหมคะ
หน่อยหนึ่งค่ะ
นี่ราดนมยังอร่อย เข้มข้นเข้มข้น
อร่อยมากค่ะ เย้ อ้าวทานได้ค่ะ ไม่ได้ให้ช้อนเด็กเนาะ
ไปหยิบเองได้ไหม
นี่เอาที่
ไปหยิบช้อนมาสิ ไปหยิบช้อนมาก็มันมีแค่สองอัน ไปสองอัน
นี่ไงช้อนเนี่ย
ช้อนนี่ไงช้อนนี่ไงหนอช้อนมา
ไม่เอากินไม่เป็นกินไม่เป็น เอาจานมีจาน ไอ้นี่สายไหมชานม
สายไหมชานมเนาะ
สายไหมชานมน้ำตาลไหม
อันนี้สายไหมสายไหมชาสายไหมชานมน้ำตาลไหม อ่ะ ดูซิว่าจะกินยังไงเอาอะไรใส่บ้าง ต้องอันเนี้ยโนโรยแน่เลยพี่ อ่ะพี่โรยเลย
เราก็กินไม่เป็น จะว่าแต่เขาเราก็กินไม่เป็น
อ้าวนี่
น่ากินอ่ะ น่ากินอ่ะ
มันแข็งหรือมันอ่อนขอสัมผัสอ๋อย
ไปกับบ้านพี่รัก
มันอ่อน
อ้าวนมแกอ้าว
แล้วบ้านพี่รัก
แล้วก็อันนี้ล่ะ
เมียเขาไม่ได้มาเที่ยวแล้ว
แล้วก็เอาอะไรอีกล่ะ
อยู่บ้านทำอะไร พี่รัก
แล้วก็ไอ้นี่ไง ไอ้นี่กินแก้มไง อ้าวใครจะกินก็ตักใส่
ก็คงอย่างนั้นแหละ
เขาก็เหงาอะสิไม่ได้ทำ
อ้าว พี่พรมาถ่ายรูป อันนี้เป็นครีม
เราจะอิ่มแล้วนะ
อิ่มแล้วกินชิม อันนี้อะไรเอ่ยนี่คือน้ำตาล
นั่นแหละคือน้ำตาลไหมแน่เลย
ใช่
ใช่มันต้องโรย ไม่งั้นมันคงไม่เป็นน้ำตาลไหม
กินก็ไม่เป็นน้ำตาลมา
อ่า
เดี๋ยวโพสเฟซบุ๊กนะ
อยากลอง
ฮะแอล
น้ำตาลไหมจ๋า
แอลเดี๋ยวโพสเฟซบุ๊กเอาสองคนได้ลง
อ้าวน้ำตาลไหมค่ะอ้าวถ่ายได้
เอาชิมเลยค่ะ
อ้าวชิมพี่พรชิม
ชิมชิมชิมพี่
อ้าวชิมค่ะอ้าวเร็วชิม
แอลชิมเลย
ชิมแล้วนะ
ชิมชิมชิมแล้วบอกรสชาติแล้วบอกรสชาติค่ะ
น่ากินน่ะ
อร่อยเป็นไง
รสชาติเป็นไงบ้าง
ก็เอาครีมใส่
หวาน
เหมือนไอศ ครีม
เหมือนไอศครีม
เย็นๆ
อ๋อ
กรอบ หอมกลิ่นน้ำตาลไหม้ด้วย
อ๋อ
นะคะ
อาช
อร่อยมากิเลย
ม
อันนี้อะไร
กินไม่หมดเลย
คุณผู้ชมคะ นอกจากเราจะขึ้นไปทานอาหารข้างบนแล้วใช้คูปองจากตาได้มาจากทางประตูทางเข้าแล้ว เป็นจำนวนเงิน50 บาทแล้วนะคะเรายังจะใช้เอาคูปองนั้นมาใช้กับร้านค้าที่อยู่ด้านล่างนี้ได้ด้วยนะคะคุณผู้ชมถ้าไม่ขึ้นไปกินอาหารข้างบนแล้วก็เครื่องดื่มนะคะเราก็สามารถที่ซื้ออาหารตรงนี้แล้วนั่งกินใต้ร่มไม้นี้ได้เลยนะคะคุณผู้ชม อ่ะ เป็นไงกันบ้างคะคุณผู้ชม ก็ขอแนะนำว่า เสาร์อาทิตย์คนเยอะกว่านี้มากมายนะคะคุณผู้ชมนี่มานี่เป็นวันพุธนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คิวที่อยู่รออาหารเยอะมากคุณผู้ชมคะ ก็ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็ เยอะกว่านี้อีกนะคะคุณผู้ชม แล้วก็ถ้าเกิดว่ามาช่วงเที่ยง นะคะไม่แนะนำเลยค่ะเพราะว่าเข้าไม่ได้ค่ะไม่มีที่จอดรถ ต้องเลี้ยวรถกลับ ถ้าใครจะมานะคะแนะนำให้มาเช้าหน่อยนะคะที่นี่เขาเปิด 10 โมงนะคะถ้าวันอังคารถึงวันพฤหัสนะคะเปิด 10 โมงให้มาถึงนี่ประมาณ 10 โมงได้ยิ่งดีนะคะคุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมจะมาตอนเที่ยงๆนะคะ ก็ เรารอลุ้นดวง <laughs> รอลุ้นกันนะคะเพราะว่า ส่วนใหญ่จะเข้าไม่ค่อยได้แล้วอะค่ะมันเยอะมากค่ะคุณผู้ชมคนเยอะ อ่ะโอเคนะคะคุณผู้ชมคะ ก็ พอหอมปากหอมคอถ้าคุณผู้ชมอยากจะมาชมบรรยากาศอย่างนี้ด้วยตัวเองนะคะแนะนำเลยนะคะหยุดวันจันทร์นะคะคุณผู้ชมวันจันทร์ไม่ต้องมานะคะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิด 9 โมงถึง 3 ทุ่ม อังคารถึงพฤหัสนะคะเปิด 10 โมงถึง 2 ทุ่มนะคะคุณผู้ชม ก็ป้าพรก็พามาแนะนำคร่าวๆนะคะมาชมคฤหาสน์สวยๆหรูๆนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้ป้าพรเสมอมานะคะ เอาไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าแล้วล่ะค่ะคลิปนี้ต้องบ๊ายบายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ